นี่ครับจุดหมายปลายทางของผมมาถึงแล้วครับผมต้องการมาดูทุเรียนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่คือสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปครับตรงนั้นก็ต้นนนทรีครับ ตรงนั้นก็โรงเรียนสาธิตรถวิ่งไปมาตรงนั้นครับตรงถนนครับ ขวามือนี่ก็เป็นการปลูกพุทราในเข่งครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆที่ติดตามเกษตรก้าวไกลก็คงจะคุ้นๆในบรรยากาศแบบนี้อยู่บ้างนะครับ เพราะว่าเราเคยได้ถ่ายทอดออกไปนะครับ วันนี้ครับ คือผมเองทราบข่าวว่าทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยจะมาตัดทุเรียนครับลูกแรก น่าจะเป็นต้นนี้เลยครับนี่ครับ แต่ว่าก่อนตัดครับผมขออนุญาตเลยครับขอถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะครับก่อนที่วันนี้ลูกทุเรียนจะจากต้นไปแล้วครับ นี่ครับ เห็นบอกว่าต้นนี้นะครับจากแหล่งข่าวที่ผมสืบเสาะมา นี่ครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่านี่คือทุเรียนพันธุ์อะไรครับ ดูหนามครับดูหนาม นี่ครับ แต่ละต้นก็จะมีตาข่ายป้องกันกระรอกนะครับ นี่ครับที่ดักกระรอกเป็นแบบนี้ครับไม่มั่นใจได้ผลแค่ไหนนะครับแต่น่าจะได้ผลนะครับ นี่ครับ โอ้ได้กลิ่นหอมเลยครับผมว่าวันนี้ตัด พอดีเลยได้กลิ่นหอมเลย นี่ครับ เดี๋ยวไปดูตรงต้นหน่อยครับ ส่วนซีกนี้ซีกซ้ายครับเป็นการทิ้งกิ่งเรียกว่าทิ้งกิ่งเพราะว่ามีต้นนทรีต้นใหญ่นะครอบคลุมอยู่ตรงนี้ และนี่เป็นเอลิโกเนียไม้ประดับครับ ด้านซ้ายมือนี่กิ่งจะน้อยหน่อยครับเห็นไหมครับถ้าใครที่อยู่ในบ้านจัดสรรเนี่ยมีที่จำกัด ก็จะต้องรับสภาพตรงนี้ให้ได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือพันธุ์เฉลยครับคือพันธุ์กบสุวรรณ โอ้โหลูกสมบูรณ์ทีเดียวครับ วันนี้จะมีการตัดแล้วถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นซะก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ลักษณะต้นครับ มีการเสริมรากด้วยนะครับ แล้วก็ตรงท่อแป๊บสีฟ้านี้ครับผมเคยถามทางอาจารย์ผู้ที่ดูแลตรงนี้คืออาจารย์อาร์ตหรืออาจารย์รัฐพลจัดบรรยงอะครับ ลองไปค้นข้อมูลในเกษตรก้าวไกลดูก็จะรู้จักอาจารย์เป็นอย่างดี ท่อนี้ต่อไปถึงนู่นเลยครับไปถึงสวรรค์เลย ไปถึงปลายยอดเลยครับ เป็นวิธีการที่พ่นน้ำพ่นหมอกลงมาครับเพราะว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยทุเรียนมันใบมันไหม้ครับอาจารย์ก็เลยใช้วิธีแบบภูมิปัญญาแบบนี้ซึ่งผมถามจากคุณตุ๋ยนะครับที่ดูแลตรงนี้บอกว่าได้ผลดีครับได้ผลดีทำให้ทุเรียนปีนี้ ติดลูก ออกผลออกดอกติดลูกติดผลดีนะครับ ปีก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่ติดครับมีแต่ดอกนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆครับ ต้นต่อมาครับต้นต่อมาครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าสายพันธุ์อะไรนะครับแต่เท่าที่สอบถามข้อมูลตรงนี้มี13สายพันธุ์ที่กำลังออกลูกเช่นมี หนามดำหนามดำหรือโอชีผมไม่มั่นใจต้นนี้หรือเปล่านะครับ ใครรู้จักช่วยบอกผมหน่อย แต่ดูคล้ายๆมูซันคิงแต่ไม่ใช่ครับมูซันคิงจะอยู่ต้นนู้นแต่ตัดไปแล้ว นะครับนี่ครับ ก็ดูอย่างรวดเร็วนะครับให้เห็นก็คือการเสริมรากเสริมขาต้นนี้ชัดเจนมากครับเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมครับทรงอย่างแบดเลยนะครับทรงอย่างแบด แซดอย่างบอยนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับบางลูกก็ตัดไป2ตรงนี้ตัดไป2ลูกแล้วครับหรือร่วงหล่นไม่มั่นใจนะฮะ นี่มีแต่ขั้ว มีแต่ขั้วครับ ตรงนี้ปลูกต้นคู่ครับ ไม่ใช่ครับอีกต้นหนึ่งเป็นเสาไฟฟ้าครับ คือให้เห็นสภาพว่าถ้าทุเรียนปลูกในเมืองก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ อาจจะอยู่ติดกำแพงบ้านติดเสาไฟฟ้าติดเสารั้วบ้านนะครับ นี่ครับเป็นการเสริมรากเช่นกันครับ นี่ครับเสริมรากแบบนี้ครับ เอาละครับต้นต่อมาครับตอนนี้ยังไม่บอกนะครับว่าชื่อต้นอะไรบ้างต้องรอเจออาจารย์ผู้ที่ปลูกก่อนนะครับ นี่ครับเสริมรากเหมือนกันครับ นี่ครับเสริมรากเสริมรากเห็นไหมครับ เสริมราก แข็งแรงทีเดียวครับต้นนี้ครับ ผมจำได้ครับอาจารย์บอกว่า หมูซันคิงครับหมูซันคิงซึ่งต้นนี้ เป็นต้นแรกที่ให้ผลผลิตนะครับเนื่องจากปลูกก่อนปลูก ทุเรียนชุดนี้ปลูกเมื่อปี 2560 ครับ นี่ครับเพิ่งเก็บลูกไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ทราบจาก Facebook อธิการบดีแล้วเกษตรก้าวไกลก็ไปลงข่าวแล้วว่าอธิการบดีได้ชิมแล้วครับลูกแรก อร่อยรสชาติอร่อยเข้มข้นมากครับ นะครับนี่ครับหมูซันคิงครับ อันนั้นคือระบบน้ำนะครับลองดูครับ ผมไปอย่างรวดเร็วครับ ต้นนี้กิ่งก้านเนี่ยทรงฉัดเลยครับไม่ใช่ทรงอย่างแบดแล้ว เนื่องจากว่าได้รับแสงแดดพอเพียงหน่อย เห็นไหมครับรอบทิศทางหน่อยกิ่งรอบทิศทางหน่อยครับ นี่ครับ เช่นเดียวต้นนี้ครับ แสงแดดเต็มที่หน่อยครับ นี่ครับ ก็กิ่งก้านก็รอบทิศทางแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนี่มีลูกครับน่าจะจันทบุรี9หรือเปล่าครับ จากแหล่งข่าวที่ผมสืบเสาะมานะครับ น่าจะเป็นจันทบุรี9ครับใครที่บอก ที่เห็นแล้วทักท้วงมาได้ครับถ้าเกิดผมบอกผิดนะครับ นี่แหละครับ ให้ดูครับ สภาพโดยรวมต้นนี้ไม่ได้เสริมรากนะครับ มีต้นเดียวไม่เสริมรากลูกใหญ่ซะด้วยครับจันทบุรี9หรือเปล่าครับ ผมให้ดูนิดนึงทุกลูกเนี่ยเขาจะห่อหุ้มไว้ด้วย ทาข่ายลวดเหล็กแบบนี้แหละครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ ด้านล่างนี้ไม่ได้หุ้มนะฮะผมเข้าใจว่ากระรอกเนี่ยเมื่อมาเนี่ยเขาจะต้องไต่มาจากกิ่งก้านตรงนี้แล้วก็เลื้อยไม่ใช่เลื้อยครับ <laughs> คลานลงมาตรงนี้แล้วก็เอาปากมาเจาะตรงนี้ครับเจาะลูกตรงนี้ครับ นี่ครับ คือมันไม่คงกระโดดขึ้นมา มันคงไม่ปีนมาเจาะกระล่างผมเข้าใจอย่างนั้นนะอาจารย์ก็เลยกั้นไว้เฉพาะตรงนู้นครับตรงนี้ไม่ต้องมีตาข่ายด้านตรงตูดตรงก้นเนี่ยไม่ต้องมีตาข่ายครับกระรอกคงมาไม่ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับคงได้ผลดีนะฮะเพราะว่าไม่มีรอยกระรอกเจาะเลย กระรอกเลยอดเลยนะครับ นี่แหละครับ เอาละครับผมดูให้ดูสภาพพื้นที่โดยรวมนะครับ ส่วนต้นอื่นครับยังเล็กอยู่อีก2ต้นนะครับ นี่คือตรงนั้นตึกคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ ตรงนู้นครับคือให้เห็นว่าการปลูกทุเรียนในเมืองก็จะเป็นสภาพแวดล้อมจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วมีสนามหญ้าตรงนี้อยู่นิดหนึ่งครับท่านที่อยากจะปลูกที่บ้านจัดสรร ที่บ้านในเมืองก็ลองจำลองตรงนี้สถานที่ตรงนี้เป็นโมเดลนะครับ ลองดูครับ แล้วกิ่งก้านทุเรียนเนี่ยก็จะแผ่ออกมา ยาวๆมาหาสนามหญ้ามาหาตรงที่รับแสงแดดอย่างเพียงพอ เห็นไหมครับกิ่งก้านจะยาวออกมาแบบนี้เลย นี่แหละครับตรงที่มีแสงแดดเยอะๆจะเป็นแบบนี้ส่วนที่ไม่มีแสงแดดก็กิ่งจะน้อยครับเป็นการทิ้งกิ่งยอมเสียสละ ไปซีกหนึ่งนะระดับหนึ่งยกเว้นกิ่งที่สูงๆนะครับ ก็แบบนี้นะฮะสภาพแวดล้อม ท่านที่อยู่ในเมืองอยากจะปลูกทุเรียนนะครับ ก็ลองดูครับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็คงจะมีข้อมูลนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับท่านที่สนใจก็ลองติดตามจากสื่อสารมวลชนดูนะครับ นี่ครับ เอาละครับผมลุงพรนะครับ นี่ฮะวันนี้จะต้องตัดแล้วครับได้ข่าวอย่างนั้นนะครับช่วงบ่ายๆบ่าย 3นี่แหละผมก็เลยถ่ายให้เห็นซะก่อนก่อนที่จะโดนตัดนะครับ อาจจะมีสาระอื่นๆอีกมากมายครับวันนี้ยังไงก็ ช่วงที่มีการตัดเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับทางประชาสัมพันธ์บอกว่าจะมีนักวิชาการมาให้ข้อมูลด้วยนะครับยังไงก็ลองติดตามดูนะครับจากเกษตรก้าวไกลไปด้วยกันผมลุงพรครับขอบคุณและสวัสดีครับ กดติดตามลุงพรเกษตรก้าวไกลด้วยนะครับ